รวมตัวกันเอ้ยไม่ใช่ คุณครูมีอะไรเหรอ เจ้าภาพงานน่าจะมาละ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะแต่ยังเหลือเวลาอีกตั้ง5 นาที งั้นควรใช้เวลาที่เหลือมายืนรอนั่นหรอคะก็ได้ก็คิดว่าถ้าริโอจะมาในเวลาเดี๋ยวนี้ไม่ช้าไม่เร็วก็ ไม่เป็นไรครับ ถึงหรือไม่อาจจะก่อนสัก1 นาที เฮ้ยฮิมาริไม่หนาวเหรอ หนาวอ่ะหนาวมากๆเลยหนาวกว่าตอนที่เจอดอกไม้ที่ผลิบานบนหน้าผาสูงโดนน้ำค้างแข็งตอนเช้ามืดอีก ควรจะไปรอข้างในหรือดีๆข้างในจะดีกว่าหรอครับเป็นความคิดที่สมเหตุสมผลอยู่หรอกแต่ครั้งนี้ก็อยากจะดื้อแต่ไม่เพียงแค่ทิ้งงานที่นำเท่านั้นยังหนีไปซ่อนตัวตามอำเภอใจอีก ถ้าไม่ได้เห็นหน้าท่านประธานที่หาตัวยากในครั้งนี้แล้วก็ จะคงรู้สึกรับไม่ได้รับความยุติธรรมจนโมโหจนนอนไม่หลับแน่ๆเลยก็บอกตรงๆไม่ได้เจอนานเลยอยากเห็นนะคิดถึงอะนะโอ้ ใครบอกคะไม่เคยพูดอย่างนั้นซะหน่อยอ่ะเข้าใจผิดไปมากแล้วนะ ใช้เวลาแบบนี้ก็อยู่มากเข้าไปก็นานยังไม่รู้จักอะไรอีกเหรอเนี่ยอีมี่ ก็พอรู้จักดีต่างหากเลยพูดอย่างนั้นอ่ะ ถึงอย่างนั้นแต่ที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นรอบมากมายเลยนะคะ ถึงอยากจะเข้ามาร่วมปฏิบัติการในการครั้งนี้ในกลางคันแต่ตั้งแต่แรกอย่างที่คนอื่นเขา อยากให้พูดอย่างภาคภูมิใจ เลยนะคะว่าข้อสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้าฮิมาริกับเอมี่นั้นแน่นแฟ้นกว่าใคร <coughs> พูดแม่งโคตรนั่นใจมากนะดู แน่นอนค่ะครูหนูเรียนรู้มาจากปัญหาที่แก้ด้วยพลังงานด้วยพลังใจเรียนมาจากใคร ก็โมโมอิ นั่นสินะเข้าใจละ ถ้าอย่างนั้นชมรมปรับการลี้ลับเป็นชมรมที่เกิดจากความขอร้องของริโอ เดคากรัมมาตอน การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเทพเจ้าวิเคราะห์เพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของเทพเจ้าและหากพิสูจน์ได้ก็จะดำเนินการวิเคราะห์โครงสร้างต่อและหากวิเคราะห์โครงสร้างได้ก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้โดยซึ่งก็คือวิธีการสร้างเทพเจ้าขึ้นมาใหม่ระบบวิเคราะห์ตัวตนที่สมบูรณ์แบบจะสร้างขึ้นจากสมมติฐานนั้น หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือปัญญาประดิษฐ์ที่ค้นพบหนทางสู่เทพเจ้า คิดซะว่ามันคือสกายเน็ต ถ้าสตั๊กเน็ตเอาอันนี้เอาไว้โจมตีอิหร่าน พามพามไอ้สัตว์ มุกก็เล่นตลอดเลยโก ตอนแรกก็มีหัวหน้ากับเอมี่ก็ตัวฉันก็แค่สองคน แล้วเอมี่ก็คาครูมา เราเลิกค้นหาตั้งแต่แรกตั้งแต่ในทะเลทรายโรงงานพื้นที่รกร้างและสุดท้ายมันชี้มาที่นี่ มันมีอะไรจะพูดเป็นพิเศษถ้านั่งเฉยๆอยู่คนเดียวก็น่าเบื่อก็เลยพูดอะไรดูบ้างก็แล้วกัน โตกิจับมือคุณหน่อยขอบคุณค่ะ อะไรของเขาเนี่ย พวกคุณทำอะไรคะเนี่ยเหมือนอีกฝ่ายเป็นสัตว์เลี้ยงไปได้ เอาเหอะค่ะเอาไปว่าไม่อยากจะหวนคิดเรื่องเดิมๆที่พูดว่าพอมองจากกลับไปแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นมาใหม่จริงๆเลยนะคะการจมอยู่ในความคิดแบบนั้นก็ไม่เข้ากับแฮกเกอร์สาวผู้มีรอยยิ้มสดใสหิวใจมายาวิเศษนะแล้วก็เสียเวลาด้วยเสียสุขภาพจิตด้วย ทุกอย่างต้องทำอย่างรวดเร็ว เรียบร้อยไม่เกิดปัญหาขึ้นแบบภายหลังเช่นเดียวกับกระบวนการแฮกที่รวดเร็วและเป็นประสิทธิภาพเช่นเหตุการณ์เมื่อคืน โคยุกิระบาด ระหว่างที่พวกเราคุยนี่กันเหมือนว่าท่านดิโอจะมาแล้วเจ้าภาพงาน นั่งแบ็คฮอคมาเลยจ้า แบ็คฮอค อันนี้แบ็คฮอคหรือจะสู้ลีโอสามารถแปลงร่างได้ ว้าว ใส่เสื้อโค้ทมาเลยว้าว เอ๊ะ เล่นใหญ่จังนั่งอะไรมาคะนั่น เฮลิคอปเตอร์ขนส่งไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเบอร์นั้นหรอกแค่นั่งชีนุกมา อย่างน้อยก็มีของเล็กของน้อยกันนิดหน่อยอ่ะ เอ๋เจ้าตัวเนี้ย ยังปรับปรุงขยายพื้นที่ได้อีกอ่ะแค่เตรียมไม้เหมาะสมแบบที่เรียนนี้ดีเทียวแม่งน่าเสียดาย เฮ้ยเข้าใจละจะบอกว่าเตรียมตัวมาดีก็แล้วกัน <coughs> มาแล้วเหรอเดี๋ยวครูรออยู่ คุณครู หนูสวัสดีค่ะท่านดิโอถ้าบอกจะชัดเลยทุกคนมารอดิโอตั้งแต่5 นาทีที่แล้วอ่ะ โทคิ มันทำไมมันช่างอูม <laughs> อย่าเพิ่งทะลึ่งอย่าเพิ่งทะลึ่งกูอ่านในเรื่องอยู่อย่าเพิ่งทะลึ่ง เจอสิ่งที่อยากทำแล้วหรือยังสิ่งที่อยากทำแล้วเหรอคะ ก็คงยากจะตอบนะไม่ต้องตอบก็ได้ แกเหอะตอนนี้ก็เหมือนจะได้คำตอบแล้วล่ะ อย่างนั้นแล้วเหรอ เคยพูดเรื่องนี้ไปก็จริงแต่ไอ้ขอให้พูดอีกรอบก็ได้ ขอโทษนะโทคิถ้าเป็นก็เป็นความผิดของฉันเอง ค่ะ เอ้ย ดูโตขึ้นเยอะนะเนี่ย ก็ตั้งแต่อีเวนต์โค้ดบล็อกละ เอ้ยอย่าล้อเล่นงานขนาดนี้นะล่ะ ครูไม่ได้ล้อเล่นครูก็มองเห็นอยู่ไม่ได้ล้อเล่นนะมันก็ยิ่งไม่ดีอะสิ มีเรื่องอยากจะบอกด้วยเหรออะไรอะ <coughs> ต้องตั้งใจฟังและเตรียมใจไว้ให้ดีนะลิโอลูกนะหรือว่าเกิดเรื่องที่ทำให้โลกพังวันพรุ่งนี้หรือว่าระหว่างฉันก็ไม่รู้ ไม่ขนาดนั้นอ่ะ อันนี้สื่อกับคนอื่นในชมรมพัฒนาเกมกำลังมาที่นี่ ให้พรุ่งนี้โลกแตกเลยจะดีเสียจะดีกว่า เอมี่โทคิเข้าใจแล้วจ้า จะรับมือเอง ปล่อยนะจะกลับแล้วอีกอย่างโทคิคือไม่ดูตอนนี้กับฉันไม่ใช่เหรอต้องขอโทษด้วยค่ะทาริโอนี่เป็นสิ่งที่ฉันอยากทำนะ นี่เป็นสิ่งที่เธออยากจะบอกเหรอเนี่ยเด็กพวกนี้จะมาพรุ่งนี้กันเหรอแบบนี้ก็ผิดสัญญานะ ริโอบอกแกดิ ไม่ ริโอแบบอย่า ใจเย็นก่อนค่ะริโอที่จริงนะต่อหายตอนนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ต่างกันหรอก ต่างสิต้องเตรียมใจต้องคิดกระบูไปด้วยที่สำคัญกว่านั้นเรื่องกำหนดการเข้ามาตั้ง1 วันนี้ไม่บอกกันเป็นการตัดสินใจไม่ใช่สมบูรณ์เอาเสียเลยมันกลายเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วไงที่สำคัญในทางโหราศาสตร์แล้วการเริ่มพบเวลานี้ดีที่สุดละ ไอ้เชื่อเรื่องดวงดาวไร้สาระไม่ลืมหูลืมตาอยู่หรือไงเนี่ยก็พูดอยู่ตั้งหลายรอบว่าโหราศาสตร์คือสาขาเกี่ยวกับสถิติและเหตุการณ์บนฟ้าที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับปรัชญาคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะโลกราศาสตร์และอวกาศนี่เพื่อศึกษาตัวแปรที่ตัวต้นต้นโชคชะตา พูดอะไรไร้สาระเรื่องนั้นไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย ลีโอบอก กู panic ไปแล้ว เฮ้ย <coughs> ไหวหรือเปล่าครับคุณผู้หญิง หนูไม่ไหวเลย แน่นอนว่าหนูจะเป็นราคาที่หนูต้องจ่ายจากการไปก่อเรื่องก่อนู่นก่อนี่เอาไว้พยายามไปหางว่าว หนูไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้อ่ะ ลีโอมองด้วยสายตาแห่งความคับแค้นใจ คุณครูเข้าใจความรู้สึกของลีโอแต่แอบรู้สึกว่าตัวเองเป็นความยุติธรรมเหมือนกัน โอ้ เอ้ยเหมือนจะมาถึงที่เวลาไปนั้นถามรุ่นน้องที่น่ารักของพวกเรา เฮลิคอปเตอร์มาถึงธารน้ำแข็งพอดี คนที่วิ่งออกมาเป็นคนแรกก็คือ คุณครู อาริสึ สวัสดีจ้าอาริสึอาริสึวิ่งมาบอกกับคุณครูสุดแรงทำเอาคุณครูเกือบล้มลงเอ้ยอย่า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 โอ้ยเกือบเต่าอยู่นี่จริงๆด้วยนะคะคุณครูอลิสึคิดถึงคุณครูด้วยสวัสดีค่ะอลิสึที่น่ารักว้ายโจคีดีใจที่ได้เจอนะคะสวัสดีจ้า เอมี่ไม่หนาวหรอขนาดอลิสึใส่เสื้อหน้าหนาวยังมันยังหนาวนิดหน่อยเลย ไม่อ่ะรู้สึกเสร็จเสร็จชื่อด้วยซ้ำอย่างนั้นก็ดีแล้วค่ะ <laughs> อลิสึ โอ้ไม่ ขนาดฉันเป็นหุ่นยนต์ฉันยังไม่สามารถประมวลผลได้ถ้าว่าทำไมเอมี่ต้องถอด <laughs> เอมี่ขี้ร้อนกับฮิมาริขี้หนาวอะไรวะเนี่ย What the fuck ยินดีต้อนรับอลิสุและชมรมพัฒนาเกมทุกคน ไอ้รุ่นพี่ฮิมาริสบายดีหรือเปล่าโค้งสีเหลืองน่ารักจังเลยตายจริงขอบคุณค่ะอลิสุเป็นรุ่นที่น่ารักจริงๆเลยนะคะยาโฮมาถึงแล้วคุณโคแล้วก็คนอื่นด้วยไม่ได้เจอกันนานเลยนะสวัสดีค่ะคุณระหว่างทางลำบากกันใช่เล่นเลย คิดว่าคงจะเป็นนั่งรถไฟเที่ยวสนุกๆมันก็หนาวขึ้นเรื่อยๆก็ต้องเป็นยานพาหนะในรอบสุดท้ายก็นั่งฮออีกอย่างไม่คิดเลยถึงเลยต้องใช้เวลาตั้ง3 วันกว่าจะมาถึง มันก็เหมือนกับเดินทางไกลในเกมอ่ะ เฮ้ยอยู่ โอเคป่ะเนี่ย ยังโอเคแต่มันหนาวมากเลยอย่างที่กูบอกอ่ะ <coughs> ก็นั่นแหละดูแลสุขภาพกันด้วย ขอบคุณนะครับคุณครูที่จริงวินเลือกชุดนี้ให้มันดีไซน์กับชุดกันหนาวในเกมที่กำลังทำกันอยู่เป็นเกมที่ยิงแบบเดินเทิร์นเปแล้วก็เดินไปไขปริศนาในธารน้ำแข็ง มันเป็นไปได้ไหมเนี่ย <laughs> ต้องได้สิ เห็นมันเนี่ยคุณครู เอาล่ะเอาล่ะรีบเข้าข้างในเถอะแต่ตอนนี้ต้องนำอีกคนที่เหลือก่อน แนะนำตัวหน่อยสิ เงียว แป๋วสวัสดีค่ะฉันคือ AI สนับสนุนปฏิบัติการธารน้ำแข็งแห่งนี้ทุกคนเป็นเหนื่อยกับการเดินทางว่างเลยยินดีต้อนรับชมรมพัฒนาเกม โอ้ยเชื่อเขาเลย โดน AI กันเหรอแล้วป้อยไปเก็บทำลายมนุษยชาติใช่ไหมอีอย่าเวอร์วังอลังการแต่ถ้าลองคิดดูมันก็ไม่ใช่หรอกนี่เรามานี่เดียว AI ปริศนาไม่รู้นะมันสมไม่ได้ชัดนี่กำลังสัตว์ประหลาดจากคุณขนาดใหญ่ระหว่างแผ่นแล้วรู้ใช่ไหมล่ะ นั่นนะดิ ไม่ทุกคนตัวนี้ไม่ใช่ AI อย่างที่เรา ไอ้ฉันเล่าให้มันจับต้นชนปลายยังไงดีแล้วเนี่ย ไม่ต้องกังวลหรอกฉันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพวกคุณและทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์เพราะงั้น
รุ่นพี่ลีโอรุ่นพี่ลีโอสินะ
นี่มันเหมือนตอนนั้น ประธานลิโอกลับมาอีกครั้งแล้วเนี่ยอย่าบอกนะนี่เป็นล่อซ่อนเล่นซ่อนกล้องแบบนึง ไม่ใช่คนที่ซื่อสัตย์คสิเกยลิโอหรอก
ดีใจที่ได้เจอแล้วรุ่นพี่ท่านมาสบายดีไหมคะ อันนี้สึกอยากเจอรุ่นพี่ลีโอจังเลยแค่ได้เห็นท่านเราสื่อสารเหมือนนั้นก็ยังดีอันนี้สื่อก็ได้เจอลีโอไหมคะ
เรื่องนั้นมัน
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้สื่อรู้ว่าลีโอลานยุ่งแบบนี้อาจเจอกันเลยรุ่นพี่ลีโอก็จะมีส่วนเดียวส่วนตัว แต่ยังไงก็เสียดายนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ถึงจะได้เจอคุณครูและคนอื่นอันนี้สื่อแอบหวังว่าจะได้เจอรุ่นพี่ลีโอที่นี่ด้วย
แป๊บ เดี๋ยวกูไปเคลียร์
ค่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บรอครูแป๊บเดี๋ยวครูไปลากมา ครู ไปเถอะเดี๋ยว ขอร้องไปเถอะ แต่ มันถึงเวลาที่ต้องแสดงความกล้าหาญให้ทุกคนดู ในฐานะที่เธอเป็นผู้นำ ก็ได้ คุณครูจับมือลิโอเดินออกไปข้างนอกโชคดีที่ลิโอเดินตามมาอย่างว่าง่าย ประธานลิโอนี่นะ งั้นในเวลานี้ก็ต้องสวัสดีค่ะท่านประธานไม่ได้เจอกันนานเลย สวัสดีค่ะท่านประธานลิโอ
รุ่นพี่ลีโอ
อะ ไม่ต้องตกใจหรอกค่ะที่เป็นเรื่องธรรมดาของลิสึที่น่ารักนอกจากนี้ลิสึยังตัวเล็กจนลูบหัวเอ็นดูได้ระหว่างนี้ลิสึเข้ามาก่อนก็ลองลูบหัวลิสึดูจะได้สบายใจขึ้นหน่อยคุณลิโอ งั้นเหรอ ว่าแต่เรียกลิสึว่าที่ลิสึน่าจะอยู่คนเดียวก็ไม่แฟร์เปล่า นั่นสินะถ้าอย่างนั้นก็จะ ขยายความให้โมโมอิบ้างอะจากนี้ไปโมโมอิคือโมโมอิจอโวยวาย กายเรียกเชเอ้ยลืมไปเหอะ <laughs> โทคิบอก กูจะต้องชื่อแบบนี้ทำไม ชอบนะโทคิสุนดีเอ้ยไม่ใช่มึนดีชอบ ประธานเดียว มีเรื่องอยากได้ถามในหัวที่มันไม่มีคำตอบเยอะอันนี้อยากยืนยันแค่ตอนนี้ก่อนนะ ถ้าหากต้องเสียสละให้สักคนเพื่อโลกใบนี้เหมือนกับตอนนั้นประธานจะทำยังไงหรอ พี่ โมโมยิ ก็ตอนนั้นไม่ได้นอนไม่ได้สติอยู่แล้วมาเรื่องที่เดียวหรอตอนนี้ก็เลยอยากฟังด้วยตัวเองอ่ะ อะไรอ่ะทำไมมองด้วยสายตาแบบนี้เราก็พูดเรื่องเก่าๆเพื่อไม่ลืมกันไม่ใช่หรอแต่เอาเหอะยังไม่รู้ว่าตอนนั้นประธานอะไรอยู่ท่านก็ตั้งใจอะไรกับครูในวันนั้นข้างหน้า แต่ความคิดของประธานยังเป็นคมเหมือนตอนนั้นแล้วก็ถ้าเกิดปัญหาคล้ายๆกันอีกคงจะหาหนทางแบบแก้ไขแบบกันไม่ใช่หรือไง พี่ พูดแรงไปเปล่า เธออยู่เฉยๆก่อนเลยมิโนริคิดว่าเรื่องนี้พูดได้อยู่นะตอนที่สอบไปไม่เห็นรู้เรื่องเลยนี่หว่า เดี๋ยวก่อนนะพอไปคิดดูแล้วตอนที่คนตีก็คืออลิสึไม่อ่ะเพราะยี่ทีเหมือนจะเป็นเคเอ๊ะมันตกลงมาจากไงกัน
อลิสึผิดไปแล้วโมมีทุกอย่างเป็นความผิดอลิสึเอง
ไม่เป็นไรหรอกนะเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วเราที่พวกเราก็อยู่ความหน้าความตากันดิ คิดอะไรเยอะแยะ ดิโอนี่คือนิ่งเลยอะนิ่งกริบ แต่ยังไงแต่ยังไงก็เถอะอย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นเบิดในเกมกันคนที่อ้างว่าต้องเสียสละส่วนนั้นเพื่อคนส่วนรวมอ่ะถ้าเกิดว่าตัวเองต้องตกเป็นคนที่เสียสละขึ้นมาแล้วทำไมพูดแบบนี้อย่างน่าเกลียดน่าเกลียดแต่ว่าถ้าประธานไม่ทำอย่างนั้นเรื่องนี้ฉันก็ขอยอมรับ ดิวิชั่น จากนี้ไปตัวเมืองก็จะแปรเปลี่ยนมันจะถูกบิดเบือนด้วยมโนทัศน์แห่งใหม่ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นคีโวทอสแห่งนี้ ก็จะ นี่เป็นความผิดของฉันเอง ถ้าไม่สร้างเมืองนี้ขึ้นมาคงจะไปเกิดเรื่องแบบนี้ตั้งแต่แรก ฉันมันเป็นเพราะฉันเองเพราะงั้นต้องขวางไว้ หมายความว่าไงเหรอคะ ฉันจะปิดระบบทั้งหมดด้วยตัวฉันเอง ถ้าชีวิตฉันสามารถหยุดยั้งการล่มสลายของโลกได้ก็จะทำ ฉันต้องทำ หมายถึงเรื่องตอนนั้นน่ะเหรอ ถึงอย่างนั้นก็จะบอกว่าพวกเราก็รู้ว่าประธานจะยังจะเลือกทำแบบเดิมอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเลยนะ เพราะนั่นแหละคือปัญหา ถ้าป้องกันการล่มสลายชีวิตของฉันได้ก็ป่านนี้ก็คงเอาปืนจ่อหัวแล้วก็ฆ่าตัวตายไปแล้ว แต่ นั่นสิ ครั้งนี้ต้องเสียสละใครบางคนไม่ว่าไอริสึโทคิไม่ ต่อให้เป็นใครครั้งนี้จะหาวิธีอื่นที่ดีที่สุดจะหาหนทางที่ดีสุดที่มันหาได้แล้วจริงๆที่ผ่านมาก็สรุปทุกอย่างอย่างเร่งด่วน คิดว่ามันเป็นวิธีที่มันสมเหตุสมผลมากที่สุดแต่ก็ยังเหลือความเป็นไปได้อยู่แม้มันจะ นิดหน่อยก็ตาม ก็เราก็ควรจะคิดว่าไม่ควรมาปล่อยมัน เพราะของบางอย่างไม่อาจย้อนกลับคืนมาได้ ไม่ได้แค่นั้นไม่ได้หรอกคุณพี่ดีออก อาริสึ ขอบคุณที่นึกถึงอลิสและเพื่อนๆนะคะอลิสดีใจที่รุ่นพี่ลีโอพูดแบบนั้นแต่ว่าอลิสเสียใจถ้ารุ่นพี่ลีโอไม่ถึงตัวเองเหมือนนึกถึงคนอื่นน่ะแต่ว่าอลิสอยากให้รุ่นพี่ลีโอมีโอกาสบ้างอ่ะ ว่าต่อให้เล่นเกมยากแค่ไหนในครั้งที่สองก็ทำได้ดีขึ้น นั่นสินะเป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยนะอลิส เพราะงั้นรุ่นพี่ลีโอคะอลิส เพราะงั้นแล้วอลิสก็เลยเงี้ยไปจังเลยอยู่ๆก็ตายไม่ขึ้นมาอยู่แล้วว่าทักษะภาษาของอลิสเกิดการ error ขึ้นมาเนี่ย ไม่เป็นไรนะแม่งเรื่อง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำกว่าจะพูดออกมาว่าต้องการกองแล้วนะ บรรยากาศที่ดีเลยคิดเหมือนกันใช่ไหมครู น้ำตาแทบจะไหลเป็นภาพที่ตื่นตาใจมากเลย หมายความว่าไงหรอคะ เอาเหอะจะให้พูดในสิ่งที่พูดก็แล้วกัน การยืดเยื้อบทสนทนานี้ออกไปที่จริงมันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเลย แต่ทีแล้วท่านลีโอเป็นคนอ่อนไหวเมื่อเจอกับบทสนทนาในหัวข้อแบบนี้ต้องขอโทษทุกท่าน ทุกคนแทนท่านลีโอด้วยนะคะ โทคิรู้สึกว่าคุณนี่ไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตทำไมพูดแบบนี้ลีโอคง ทำไมฮิมาริมันก็จริง นี่นะไม่เคยคุ้นเคยกับการสนทนาแบบนี้ซะหน่อย ไม่ได้ต้องทำให้คุ้นเคยมากกว่านี้ถ้าอยากปกป้องสติจากสองคนนี้ได้ก็ต้องปรับตัวให้คุ้นเคยกันเข้าไว้อ่ะ ฮิมาริเหนื่อยแย่เลยนะ <laughs> โชคดีจริงๆที่คุณครูอยู่นี่ ฮิมาริบอกกูปวดหัว ขอโทษนะทุกคนผิดไปตั้งหลายรอบเลยมันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป พอแค่นี้พอลิขสิทธิ์พอกูไหว้แล้ว ถ้าจะผิดอะไรอีกก็ช่วยเตือนด้วยตอนนี้พยายามให้ดีที่สุดเพื่อยอมรับมันให้ได้และถ้ามันอยู่ในขอบเขตที่ยอมรับได้ <coughs> ก็จะยอมรับ อย่างหลังไม่ต้องพูดดีกว่านะ นี่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของลิโอก็จริงแต่หนทางจะอีกก้าวไกลเนอะ ว่าแต่พี่ลิโอกับคุณครูเรียกหนูมาทำไมหรอคะนั่นสินะอยากให้พวกเราใช้วิธีลับๆมาด้วย อุ้ย เรื่องนั้น <coughs> มันต้องมีเรื่องที่ต้องบอกสิงั้นดีเลยในเมื่อเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเรามาค่อยๆคุยกันดีเรื่องดีไหมคะถ้าฟังเป็นข้อสงสัยอะไรยกมือถามได้ตลอด อ่ะรุ่นพี่เฮลี่ทำตัวเหมือนผู้ชายเลย พี่บอกว่าอีพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนฟาดหน้าเอาให้หรอก ตัดใจแบบละครจบ ตัดจบแบบละครไทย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 